นะครับ วันนี้วันที่ 9 นะครับ มีนาคม 2567
บทที่ 29 ขอพระพรจากเบื้องบนลงมา ฉันที่ประชุม
นะครับที่ได้มีโอกาส ครั้งแรกก็ร่วม ในการทำงานแล้วก็โดยเฉพาะใน
ที่พระองค์เจ้าทรงอยู่กับ คุณอำนวยตั้งแต่เริ่ม เจ้าหน้าที่และคณะครูบาอาจารย์ผู้บริหาร
มันเพียรนะคะ ความอดทนนะคะกับเด็กๆของเรานะคะ แล้วก็มี
อำนวยแล้วก็คณะครูบุคลากรโรงเรียนบางสารศึกษาที่เคารพ ทรงนำ ชีวิตการรับใช้
อยู่เป็นองค์กรของโรงเรียนของเราในโรงเรียนรอบรั้วของเรานะคะ
ครับขอบคุณนะครับท่านอาจารย์มรรัตน์ทิวนาครับ ครับขอบพระคุณครับ
ผมดีใจฮะที่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับฝ่ายพัฒนาวินัย ตอนเช้าทุกครั้งที่เจอกับผม ผมจะทักทายท่านด้วยการยกมือไหว้ครับหลังจากนั้น ท่านจะถามผมว่ายังไง คำถามเนี่ย